นี่ก็โล50บ่นี่
โลหก
โอ้ ขายโลเท่าไรนี่แม่ โอ้โหเท่าไรนี่
50
50บ่
เออ
กระปูเท่าไรกระปู
10
ปลาเจลีนเนาะพี่น้องอันนี้ไม่ได้จะเอ่ยจะได้ เฮ็ดถาดเท่าไร
10,000
บูดเนาะพี่น้อง สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สิพาพี่น้องมาเลาะตลาดสด ฝนก็ตกแห้งเนาะ แต่ว่า มีความพยายามสิพาพี่น้องมาเบิ่ง มีความยานรถหารถไปก่อน แล้วจังไปอีแม่อยากกินหอย อีแม่เราอยากกินหอยหอม แล้วไปซื้อหอยหอมให้อีแม่กินก่อนเนาะ เออไปไปนี่ <coughs> อู้ ขายจังไดหอยเดือนี่
โล50
เออโล50หอยเดือคมได้เนาะนี่ก็โล50บ่นี่
โลหก
โอ้แพงมากเลย
โล60
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ก่อนเนาะอุ้ย กบ ขายโลเท่าไรนี่แม่ เอียนโล70เด้อพี่น้อง เดี๋ยวยางไปเบิ่งเบื้องนั้น มื้อนี้คนมาขายเครื่องบ่หลายเพราะว่าสงสัยฝนตกแล้วเขาบ่ได้ไปหากิน อะ หวาย หวาย ปลาคอ ปลาคออ่ะปลาคอเท่าไรนี่
50
อู้หาสองสี่หกหกตัว50,000
นี่คือกัน
นี่ก็50บ่
เออ
กระปูเท่าไรกระปู
10
10เบิดบ่นี่
เออ
แถวเขตนี่บ่มีกระปูหินเนาะ
บ่
มีแต่ปูนา นี่ก็เป็นหอย 10,000ได้นี่เนาะ ได้มื้อเช้านี่บ่นี่ ปลาจารีนเท่าไรนี่ โอ้ 20,000 พุ่นบ่ คิดว่า 10,000 ปลาจารีนเนาะพี่น้อง อันนี้คนไทยจะเอ่ยจะได้ รุดแน่ติ
บ่ได้เลยตัดซาแต่หนึ่ง
บ่ 15ก็บ่ได้บ่
บ่
เฮ็ดถาดเท่าใด
10,000
เออ ผักกูดเนาะพี่น้อง เช้าแน่ฝนนี่ก็ได้ หมดแล้ว อันเด้ถาดเท่าใดฮะ
15 อันนี้ 30 เอามาเดี๋ยวนี้ล่ะ
บ่
กำลังเอามาหอดเดี๋ยวนี้ครับ เออ จะพอปั่นกินแซ่บ
โอ้ คนหน่อยใส่
30 สองอัน
30 บ่
แม่น เอาโลด
เอา ปลาจิลีนเนาะพี่น้อง ปลาจารีน หมกกิน อีแม่ลาวมัก 30,000 ฝนก็ตก หลงเงินพี่น้อง บัดสิจกเงินให้หมู่แล้ว เพราะว่าบ่เห็นเงิน จิหลีดขายจั่งใด เออ จิหลีด จิหล่อ
จิหล่อถุง 10,000 จ้า
จักถุง เออ จักโต
45 โต
45 โตเท่าไหร่เกาะ
ก็ 10,000
เออ เบิ่ง
ซื้อเลยจ้ะ
ไปหาอยู่ไสนี่
น้ำท่วม
โอ้ย เป็นตาอยากไปเก็บนำ
10 โอ้ 30
เขายังเก็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้
น้ำอยู่นะ
น้ำโยกก็เก็บบ่ได้วะ
มามันก็ลง มันก็อันนั้นเลยเนาะ
โอ้ เอาสองถุงมา เอามาอีกถุง ครบอยู่บ่แหละ ไปนับบ่ครบข่อยให้เจ้าได้
โอ้ นับครบก็นับก็มองเลยติ <laughs> อยู่แต่ข่อยลืมหมดแล้ว บ่พอก็ซื้อให้แล้วลูกเอ้ย
อ่ะ
ขอบใจ
20,000
ถุง 10,000 จ้า 45 โต 10,000
45 โตเนาะ เบิ่งคือเฮ็ดแอแยะอยู่
นับลูก
ใช่ค่ะ ข่อยเบิ่งแหน่
ตายเด้เนาะ ตายจังซี่
ว้า อย่าบอกเด้อว่าจะไปเก็บวังน้ำท่วมมื้อ
แม่น เมื่อกี้นี่แหละเก็บกับมานี่
โอ้ หลายอีหลีพี่น้อง ว้า ข่อยอยากเห็นตอนเจ้าเก็บเด้
จ้า หมดกะหลายบ่หลาย อยากเก็บบ่ได้ ข่อยยังบ่ไป สามีไปดอกค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ มันเจ็บค่ะ
ว่าซั่นบ่
ว่าซั่น
เฮาคิดว่าเฮาเก็บตามกกไม้กกหยัง บ่แม่น
บัดนี้น้ำท่วมเนาะ บัดนี้แมงไม้แมงตอกเก็บแมงงอดแบบ หมดไอ้ของได้ไผ่ โอ้ มันเยอะแยะ แล้วเลยล่ะลูก
มาดิ ช่างตุ๊ก
ตัวละตัวหนึ่ง อีหยัง กิโลจ้า ถุง 10,000 จ้า บ่ครบบ่
นี่เนาะ จิหล่อ ไปเก็บวังน้ำท่วมนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย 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 ห้อยห้อยห้อย
<laughs> คนมาขายบ่หลายเนาะ
ได้อยากกินก็กินได้ขายก็ขายได้
ตอนแลงคนหลายบ่ กะป
ขายก็ขายอยากกินก็กิน
ู ตัวนี้นี่ถืกตอนได้นี่เนาะ
เออสิตอนปลาเข็ง
ปลาเค็งถืกตอน ว่าสิเอาอิหยังอีกเดลืม โอ้หอยอีพ่ออีแม่อยากกินหอย บ่หอยหอม <laughs> กะปู10,000ลวกจ้ำแจ่วส้มเนาะพี่น้อง ต้มปลาข่อนำ ไปซื้อหอยหอมเนาะอีแม่เลาอยากกินหอยหอม อันสิเอาส่ำพอตำนี่แหละเนาะพี่น้อง บ่เอาหลาย
แต่หกกระยามันของ สี่ขีดเดี๋ยว4 ขีดครึ่งมันเท่านั้นหาเด้ หกมันก็เจ็ดแปดเก้า ครึ่งโล
30,000 เนาะพี่น้อง
สาม
ได้อันนั้นเนาะพี่น้อง ได้หอยหอม อีแม่เลามักเลาสั่งให้ซื้อว่าอยากกินตำหอยหอม แล้วก็ได้จีหล่อ45ตัวต่อ10,000ไปก็เลยเอา20,000แล้วก็ได้ปลาจิลีน20,000เนาะพี่น้อง ไปเมื่อมื้อนี้ได้ของกินหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อ
เครื่องโลบ่
พี่น้องเอ้ยได้ปลาจิลีนเอียงแม่
เครื่องโลบ่ มันแห้งเลย
ครึ่งโล จะเบิ่งแหน่แม่ปลาจิลีนจะแม่นพอกิน
อ้ายเท่าไหร่น่ะ
30,000
ติดหมก
หลายแท้หลายว่า เห็นมันใหม่ก็เลยอันนี้จิรอเขาไปเก็บหม้องน้ำท่วม45ตัวฮอดอยู่บ่เดะ
แม่ซื้อ5,000ก็บ่
10
หลายเติบเลย
อันนี้ 20,000เด้นี่เอาไว้กินเด้อเอาขี้ใส่ขี้มันออก
มานะว่าปลาซิวหั่นนะ
5,000ก็บักหลายแล้วแม่นบ่
เออแม่ซื้อ5,000ก็ได้
มื้ออื่นสิไปขายพวกเขา
หยาดอันน่ะหยาดเอานำ
มึงแหน่พี่น้อง อันนี้น้ำท่วมเนาะแล้วบัดนี้เขาก็ไปเก็บ นำกกไม้กกตอกหั้นแหละนี่ ตัวนี้
เอ อเขาเก็บน้ำกุ้งไอ้ลูกตอกเนาะ
ตัวนี้ปลาจิลีนเขาได้มื้อเช้านี่ถึกลีถึกตอน ไปสอนแหน่เนาะสอนเนาะปลาจิลีนมันปลาห้วยเนาะพี่น้องบ่แม่นหนองบ่แม่นปลาหนองเดะนี่
เขาไปสอน
เป็นปลาห้วย น้ำขึ้นหมู่ไปสอนมันก็ได้หลาย ปลาจิลีนแซ่บเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ใหม่ยังใหม่ๆ
อันนั้น
ใส่ขี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่วิธีใส่ขี้ อึ๊บอึ๊บ เอาปีกออก แล้วก็เอาขี้ออก นี่ แล้วก็เอาออกอยู่นี่เนาะพี่น้อง นี่ ก็ถือว่าแล้ว
ราคาเดียว
เอเอ ว่าเอเอนี่ มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ พุ่นธันวาเต้นว่าเอเอ อีแม่สิหมกปลาเนาะวันนี้พี่น้อง ปลาจิลีน โตเอามาได้เนาะ เด้ ค้างใบตองให้มันอ่อนเนาะ เพื่อบ่ให้ใบตองแตก จะหน่อยหมก
ก่อน โอ้
โอ้ พี่น้อง หอมเว้ย
มาสิแจ้ให้เบิ่ง
หอม โอ้ย หวด
เอ้า หวด หวดบ่ได้นึ่งข้าว หวดนึ่ง
หวดบ่ได้นึ่งข้าวเนาะ เป็นหวดนึ่งผักนึ่งอันนี้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย คนกินให้มานี่แหละเนาะ คราวเดียวมันก็สุกดอก
จักหน่อยก็สุกพี่น้อง พี่น้องแล้วแล้วของกินทอด จิโร่
กินมาละ
หมกปลาจิลินอีแม่ตำแจว
โอ้มีความรู้อยู่คือแสบ
อ่ะ จะน้อยมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่กิน
เด้แม่เฒ่าย่อพระเขามาแล
มากินข้าว้เด้อทานผู้ชมเอ้ย
ว
มาไหมได้แกะ
ท่านผู้ชมมากินข้าวนำกันเด้อ
แม่ มานี่จะขอมา
ไปไป
หน้านางน้ำเผาอ่ะ
นี่น้ำมันกินกิโล
นั่งมันเข่าเหรอ
มุกปลาจิล
มาเด้อท่านผู้ชีมเจ้าก็
น
มาเด้อ
อย่าสุปินนั่งสิกล่องที่ท่านผู้ชมสิบ่เห็นจ้ะ
เออเอา
ปินทางก็ได้อย่าปินหนาเนาะอ่ะ มาเด้อท่านผู้ชมกินข้าวเด้อ
เอา
ตามเลยเด้อ
เอาแม่อันน่า
จำใส่กระจัง
อันน่าเอ้ยอ๋อเนี่ยอันน่าเอ้ย
มาเลยลูก
อันน่าเด้ลูก
มานั่งเข่าออกมา
กินตั๊กแตน
ท่านผู้ชมกินข้าวบ่
ไม่แล้วเป็นแม่ละ
เอา เอา
กินกินหรอ
กินน้ำมา
ยังไม่กินหรอล่ะ โอ้แซ่บมาดีกินหรอ
นั่งเองกันนะ
เอาวันออก
โอ้กินหมา
ทำแก้ว
เอาตัวไหนอันไหนเอาตัวไหน เด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยโทรศัพท์
เอาไป
อืม
แม่จะเลยโทษ
ใครจะถามเขากินนะ
นะเขากินเขากิน
โอ้
ฮะ
อุ้ยเย็ด
ฮะ แม่เจ้า เหรอ เอาอยู่นี่แหละอยู่เรือนนี่กินข้าว
กำลังปวดที่รอ
เออ
ตัดคลิป
โอ้เป็นเห็นครัวขาดเป็นห่วงนะมึง
โอ้
ไม่มาหอเรือนแต่หงแล้ว
มาหอดแล้ว
กินข้าวครับ ยังบ่มาดอกสบายซื้อมาแล้ว
ปลาจีนคือกัน
เออไปซื้อปลาจารีนนี่แหละป้ามันจะซื้อหันแหละ เอออู้แล้วเออกินครับ อืม อืมอืม
สูงไป
อืม
หล่อแท้แก่มาก เอา
แสดงแล้วมาหาแต่ครัวจะขาด
ขาดแล้วบ่
เอาไปจังป่า
โอ้
หนังสุดแต่หัวลงใส่หนัง
คือจะแม่นมันโยนแล้ว ตอนเขามาที่ดินมันคุเบิดเบื้องนี้แล้วก็เบื้องนี้
มันให้จังป่าพ่อเจ้าให้เบิ่งมันหนึ่ง
ข้าวใหม่กว่านะ
สองข้างทางมันอันนั้น ดินมันเสาะชีดอันนั้นแหละ คือที่แม่นพ้นตกห้างนะมันเสาะดินมันโยนแล้วมันอันนั้นเนาะ
อืม
มันโยนลงข้างๆ
แล้วก็เขาพูดนั่นไว้มากแต่บ่ใส่
ดีแต่กว่ามาได้เนาะ บ่ได้เลย4 โมง
แล้วอุ๊บหัวขาด
กลัวขาดเลยพี่น้อง
ว่าขาดนะพี่น้อง
สะพานขาดแล้ว ดีแต่ว่ามาท่านเนาะเขามาบ่ท่านแม่นบ่ได้มาเลย
กินหมดเหรอ
สงสัยมันขาดบางแรงนะพี่น้องเอ้ย
มันคือโลอย่าง
แก้มนี้มันมีไข่
มันเป็นแน่ตัวนี้ มันมา นี่เราต้องนี่เรา
ไม่ได้เอาไหนเลย
กิน
เอามาโตมาอย่างขอกิน